สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาดู DIY ประกอบชั้นวางกระถางผักอันใหม่นะคะ คราวนี้จะเป็นไซส์เล็กลงหน่อยนะคะ เราจะวางกระถางใบเล็กค่ะ จะเป็นกระถางสำหรับปลูกผักสลัดนะคะ เราสั่งไม้มานะคะ แล้วก็กำหนดไซส์ที่เราต้องการนะคะ ความกว้างประมาณ 30 เซนนะคะ ความยาว 180 เซน เราใช้ตะปูนะคะ ไม่ได้ใช้สว่านเจาะนะคะ วันนี้ก็จะไปแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าเคยประกอบไปแล้ว ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ชายแอลตรวจงานเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ชายแอลจะทำงานหนักมากนะคะ ช่วยมีนะคะชายแอลบอกว่างานผ่านค่ะ นี่นะคะวางกระถางเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ